สวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมนะครับณรงค์นะครับที่บริษัท SOMYONG CARCENTER จังหวัดอุบลวันนี้เป็นวันดีๆอีกหนึ่งวันนะครับที่จะได้ส่งมอบรถคันนี้นะครับให้กับลูกค้านะครับลูกค้าอยู่ที่ต่างจังหวัดนะครับชมผ่านช่องทาง YouTube นะครับเจอรถคันนี้นะครับชอบสนใจนะครับเราไปทำสัญญาโดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับคันนี้เราไปทำสัญญาให้ถึงที่บ้านเลยนะครับวันนี้รถอนุมัติเรียบร้อยนะครับแค่วันเดียวรู้ผลนะครับคันนี้ขอขอบคุณนะครับน้องจ๋านะครับที่สนใจรถจาก SOMYONG CARCENTER นะครับลูกค้าที่อยากจะได้รถก็โทรหาผมได้เลยนะครับที่เบอร์ 061-6708759 นะครับจะได้รถคันสวยๆแบบนี้ไปไว้ใช้งานแน่นอนนะครับเราจะไปชมบรรยากาศกันนะครับตอนส่งมอบรถนะครับว่าบรรยากาศจะสวยงามแค่ไหนไปชมกันครับ นะครับตอนนี้นะครับเรามาส่งรถให้ถึงบ้านลูกค้าเรียบร้อยนะครับก็นะครับวันนี้นะครับคุณจ๋าก็ได้รับรถสวยๆนะครับ คันนี้นะครับคุณจ๋าชมนะครับผ่านช่องทางเพจของเรานะครับผ่านช่องทาง YouTube ด้วยนะครับคันนี้ ได้รถคันนี้ตรงตามที่ได้ดูตามเพจไหมครับ
ครับผม
ของเรานะครับมีบริการรับทำสัญญานะครับวันนั้นนะครับเราออกมาทำสัญญาให้กับคุณจ๋านะครับถึงที่บ้านเลยโดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับวันนั้นพนักงานของเราได้มาทำสัญญาที่นี่จริงไหมครับ
จริงครับ
โอเคนะครับก็คือคันนี้นะครับจัดส่งให้ฟรีนะครับถึงหน้าบ้านเลยนะครับตัวนี้นะครับเราก็ฟรีค่าจัดค่าโอนนะครับให้กับลูกค้าเลยนะครับคันนี้ถูกใจไหมครับตามที่ดูว่า
ถูกใจครับ
ตรงสเปคเนาะ
ครับ
โอเคครับผมก็นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าลูกค้าท่านใดนะครับอยากให้เราทำคลิปแบบนี้นะครับก็อยากให้เราไปส่งนะครับไปเซ็นให้ทำสัญญาให้นะครับก็ติดต่อมาหาผมได้เลยนะครับที่เบอร์ 061-6708759 นะครับโทรหาผมได้เลยที่เบอร์นี้นะครับโทรได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับเมมชื่อขึ้นไลน์นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ส่งมอบรถให้กับลูกค้าเรียบร้อยนะครับก็เดี๋ยวเราจะไปชมบรรยากาศตอนกลับกันนะครับว่าบรรยากาศของเราจะสวยขนาดไหนนะครับไปชมกันครับ